สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับวันนี้วันหยุดก็ทำออเดอร์ส่งลูกค้าเช่นเคยครับผม รับออเดอร์มานะครับวันนี้เป็น จะมาบอกวิธีทำ ปลาเกลือปลาดุกนะครับ เป็นปลาดุกสีนะครับ อ่า เดี๋ยวจะบอกว่าเขา ทำกันยังไงนะครับ วันนี้ก็มีหลายอย่างนะครับมีเนื้อแดดด้วยครับผม อันนี้ก็จะเป็นปลาช่อนนะครับ ลุงเอ็กทำหลายอย่างนะครับปลาเกลืออันนี้เป็นปลาสลิดครับผม วันนี้ปลาสลิดห้าโลกว่านะครับ แต่วันนี้จะมาแจกสูตรปลาช่อนครับผมเอ้ยแจกสูตรปลาดุกครับผมปลาดุกสีนะครับ อันนี้คือปลาดุกสีนะครับเขาเรียกว่าปลาดุกสีนะครับอันนี้ จะเป็นปลานีทำนะครับตอนนี้ก็ล้างแล้วทำกันล้างนะครับ คือปลาดุกสีนี่เขาจะหมักมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เราแค่เอามาล้างนะครับล้างทำความสะอาดเขาจะหมักเกลือมาพอดีเลยครับ เขาจะขายยกถุงนะครับถุงละห้าโลนะครับ เอามาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะคลุกเคล้ากับชูรสนิดหน่อยครับผมเพิ่มความนัวความอร่อยนะครับเสร็จแล้วก็จะไปตากครับผมทำไม่ยากเลยครับอันนี้คือปลาดุกสีนะครับที่เขาหมักมาแล้วครับผม อ่าเสร็จแล้วครับผมนำมาใส่กระมังแบบนี้นะครับ แล้วก็โรยชูรสนิดหน่อยครับผมก็ต้องใส่บ้างนะครับ ถ้าไม่ใส่มันบ่แซ่บนะครับเด้อนอกจากลูกค้าเขาบอกว่าไม่ใส่ชูรสอ่าลุงแอ๊กก็จะไม่ใส่ให้นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวก็คลุกเคล้านะครับ อย่างที่บอกครับผมปลาดุกสีนี่เขาหมักเกลือมาแล้วนะครับเราแค่มาล้างน้ำแล้วก็เติมชูรสนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็นำไปตากนะครับเอาไปทอดโอ้โหรับรองว่ารสชาติเจ้มจนพี่น้องนี่ครับ วันหยุดลุงแอ๊กก็จะรับออเดอร์แบบนี้นะครับมีหลายอย่างครับผม มีทั้งปลาเกลือเนื้อแดดตอนนี้หั่นเสร็จแล้วผม เนื้อแดดหมูแดดนะครับปลาสลิด ปลาดุกปลาช่อนมีหมดครับผม อ่าเสร็จแล้วครับผมก็ทำการคลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆครับผมให้ ผงนัวเข้ากับเนื้อปลาสักหน่อยครับผมเสร็จแล้วก็จะนำไปตากไม่มีอะไรมากมายครับผม เขาเรียกว่าปลาดุกสีนะครับเขาจะขายยกถุงถุงละห้าโลครับผม เขาจะใส่เกลือมาเรียบร้อยแล้วรสชาติจะพอดีเป๊ะเลยครับเรามาล้างน้ำแล้วก็ใส่ชูรสนิดหน่อยครับผม นี่ครับเสร็จแล้วก็นำมาตากครับ ปลาเกลือนี่จะเป็นฝีมือป้านีนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็มาตำ ตากใส่ตะแกรงมุ้งลวดแบบนี้ครับผมใช้ได้ครับผม มันก็จะมืดหน่อยนะครับเพราะว่าลุงแอ๊กทำตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเลยครับไปตลาดตีสี่ อันนี้ก็ยังไม่แจ้งเลยนะครับนี่ ตากทำตั้งแต่เช้ามืดเลยครับแล้วก็ ถ้ามันแห้งไวก็ส่งตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับผมนี่ครับฟ้ายังไม่แจ้งเลยนะครับวันนี้ ลุงแอ๊กก็จะไปทำออเดอร์แบบนี้นะครับไปตลาดแต่เช้ามืดครับผม ก็จะได้ของสดๆของดีๆครับถ้าไปสายนี่มันจะหายากนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ปณีตากก่อนนะครับ ตอนนี้ปณีก็ตากเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอแดดมานะครับตากพอมันหมาดนะครับลุงแอ๊กไม่ตากแห้งมากนะครับ ลุงแอ๊กไม่ส่งข้ามจังหวัดนะครับทำขายแต่ในพิษณุโลกครับผม เสร็จแล้วนะครับลุงแอ๊กก็จะไปทำการ ซีลนะครับซีลใส่ถุงซีลนะครับสุญญากาศส่งลูกค้าครับนี่ครับปลาดุกแดดเดียวนะครับ นำมาตากเรียบร้อยแล้วนะครับ พอแห้งๆหมาดๆลุงแอ๊กก็จะนำไปแพ็คนะครับ ใส่ถุงซีลนะครับ แพ็คใส่ถุงซีลแล้วก็จัดส่งลูกค้านะครับ อ่าคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แจกสูตรปลาดุกแดดเดียวนะครับจริงๆแล้วออเดอร์เยอะแยะครับผมมากมายครับผมนี่นะครับปลาช่อนก็มีนะครับ ปลาสลิดก็มีครับผมเนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียวครับผม ทำตามลุงแอ๊กพาแซ่บได้นะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับผมขอให้เราทำให้อร่อยสดสะอาดลุงแอ๊กทำวันต่อวันอยู่แล้วนะครับไม่มีตกค้างเพราะลุงแอ๊กจะทำได้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ครับผม วันปกติลุงแอ๊กก็จะขายยำนะครับมีอาชีพหลักคือขายยำนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงแอ๊กพาแซ่บด้วยนะครับคลิปนี้ ปลาดุกแดดเดียวครับผมลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ